ณเวลานี้มีแต่คนมองหาแผนประกันโควิดนะคะ แล้วก็อยากซื้อให้กับตัวเองและคนในครอบครัว แผนที่ขายดีที่สุดในเวลานี้ก็คือแผนแบบเจอจ่าย มาดูกันค่ะ ว่าเจอจ่ายมีบริษัทไหนบ้างที่ขายกันนะคะ ก็จะมีกรุงเทพไทยประกัน อาคเนย์สินมั่นคง วิริยะ และเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แผนแบบเจอจ่ายสามารถซื้อได้ในบริษัทเหล่านี้ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนก็กังวลใจก็คือเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ กลัวว่าซื้อไปแล้วจะไม่ได้รับความคุ้มครอง แนะนำนะคะ คนที่มีโรคประจำตัว คุณสามารถซื้อแผนประกันโควิด -19 ของบริษัทสินทรัพย์เอเชียและกรุงเทพได้ค่ะ เนื่องจากว่า 3 บริษัทนี้ไม่จำกัดโรคนะคะ ซื้อได้นะคะ มีความคุ้มครองให้ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันโควิดนะคะ ก็คือเรื่องของอาชีพค่ะ เพราะหลายบริษัทนะคะจะไม่รับบุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ รวบรวมมาให้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบิน หรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์สามารถซื้อทิพยสินทรัพย์เอเชียกรุงเทพได้ค่ะ เพราะเขาไม่จำกัดอาชีพนะคะ ซื้อได้เลยค่ะ และก็ยังมีอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ต้องการทำประกันโควิดเช่นกันก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ซึ่งปกติแล้วหลายบริษัทประกันไม่รับผู้พิการนะคะ แต่ก็ยังมีบางบริษัทที่รับนะคะ แต่ว่าต้องเป็นผู้พิการที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ บริษัทที่รับได้แก่ทิพยสินทรัพย์เอเชียกรุงเทพนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแผนประกันโควิดที่มีขายในเวลานี้นะคะ มีเยอะมากก็จริง แต่ว่ามีเงื่อนไขการรับประกันที่แตกต่างกันไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกบริษัทประกันมีระยะเวลารอคอย 14 วันทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณรีบตัดสินใจนะคะ แนะนำให้ซื้อผ่านตัวแทนนะคะ เพราะว่าตัวแทนจะให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคุณได้นะคะ หากใครสนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ S2S by ฝนนะคะ หรือสแกน QR code นี้นะคะ แล้วทักไลน์มาได้เลย ยินดีแนะนำทุกๆคนค่ะ